สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข้อผิดพลาดที่คนมักจะเผลอทำตอนมองหาความรักเนี่ยนะครับ แล้วก็พฤติกรรมบางอย่างที่ผู้หญิงที่เขามองการไกลหน่อย เขามักจะหลีกเลี่ยงกัน เพื่อให้ความสัมพันธ์มันไปได้ดีมั่นคง มีความสุขนะครับ ข้อมูลเราก็มาจากบทความของ YourTango กับ Marriage.com แล้วก็มีสรุปที่เราทำไว้อีกที เป้าหมายก็คืออยากจะลองมาดูกันว่า มีแนวคิดอะไรบ้างที่เราเอาไปปรับใช้ได้ จะได้ระวังตัวกันมากขึ้น
ค่ะ ก็น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยมัน ซับซ้อนเนอะ การที่เราเข้าใจว่าคนส่วนใหญ่มักจะพลาดตรงไหน หรืออะไรที่ไม่ควรทำเนี่ย มันก็เหมือนเรามีแผนที่ดีขึ้นในการเดินทางเรื่องความรักนี่แหละค่ะ
ครับ งั้นมาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยที่แบบพื้นฐานแต่สำคัญมากๆ ก็คือการที่เราไปเสียเวลากับคนที่ไม่พร้อม หรือแบบไม่เห็นค่าเราจริง ๆ มีบทความหนึ่งเขาพูดคมมากว่า เวลาเป็นสิ่งที่เราเรียกคืนไม่ได้ การยอมเป็นแค่ตัวเลือกไม่ใช่คนสำคัญ อันนี้เหมือนเป็นกับดักแรก ๆ เลยนะครับ
ประเด็นนี้มันไปเชื่อมกับสิ่งที่ Marriage.com เขาเรียกว่าการยอมรับในสิ่งที่ไม่คู่ควรนะคะ คือการที่เรา settling for less นั่นแหละค่ะ ซึ่งจริงๆ มันไม่ใช่แค่ว่าโชคร้ายเจอคนไม่ดีนะ แต่มันอาจจะสะท้อนว่าเราเองนั่นแหละที่อาจจะยังไม่ค่อยเห็นคุณค่าตัวเองเท่าไหร่ แล้วพอเป็นแบบนั้นนะคะ มันง่ายมากเลยที่เราจะมองข้ามสัญญาณอันตรายหรือ red flags ต่างๆ ไป
อ๋อ ครับ เพราะลึกๆอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ดีพอ อะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ อาจจะคิดว่า ได้แค่นี้ก็ดีแล้ว หรือเราคงหาดีกว่านี้ไม่ได้
ซึ่งพอมองข้ามสัญญาณเตือน มันก็นำไปสู่อีกข้อผิดพลาดหนึ่ง คือละเลยความต้องการตัวเอง
ใช่เลยค่ะ
แบบว่าต้องยอมตลอดเพื่อรักษาความสัมพันธ์ไว้ กลัวเขาจะไป จนบางทีอาจจะสูญเสียความเป็นตัวเองไปเลย
อันนี้น่ากลัวมากค่ะ การสูญเสียตัวเองไปเนี่ย เพราะฉะนั้นการรักษาตัวตนของเรา ความต้องการของเราไว้ แล้วก็เรื่องการมีขอบเขตที่ชัดเจน ไม่ยอมให้ใครมาล้ำเส้นง่าย ๆ เนี่ยสำคัญมากๆเลย ความสัมพันธ์ที่ดีมันไม่ใช่การหลอมรวมจนไม่เหลือใครนะคะ แต่คือคนสองคนที่ยังเป็นตัวของตัวเองได้ แล้วก็เคารพพื้นที่ของกันและกัน
ครับ ชัดเจนมากครับ ทีนี้พอเราตั้งหลักเรื่องคุณค่าตัวเองได้แล้ว มาดูเรื่องความคาดหวังกับการสื่อสารบ้าง มีประเด็นเรื่องการยึดติดกับสเปค หรือ type เดิมๆมากไป กับอีกข้อคือการพยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวตนของอีกฝ่าย อันนี้พบบ่อยไหมครับ
โอ้โห บ่อยมากเลยค่ะ ทั้งสองอย่างเลยค่ะ คือเรื่องสเปคเนี่ย บางทีมันทำให้เราปิดโอกาสเจอคนดีๆ ที่อาจจะไม่ได้ตรง type เป๊ะๆก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ที่มันเติมเต็มจริง ๆ มันมักจะเกิดจากการยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นมากกว่า ส่วนการพยายามจะไปเปลี่ยนใครเนี่ยส่วนใหญ่มันไม่ค่อย work หรอกค่ะ มันมักจะนำไปสู่ความขัดแย้งความผิดหวังซะมากกว่า
ครับ แล้วในช่วงเริ่มต้นความสัมพันธ์ล่ะครับ มีพูดถึงเรื่องการรีบมีสัมพันธ์ทางกายเร็วไป อันนี้มันส่งผลเสียยังไงได้บ้างครับ แล้วก็อีกเรื่องคือการพูดมากไปไม่ค่อยสังเกตตอนเดทแรก
อืเรื่องสัมพันธ์ทางกายเร็วไปเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดความสับสนได้ง่าย ๆ เลยค่ะ คือเราอาจจะเข้าใจผิดไปว่า ความใกล้ชิดทางกายมันเท่ากับความผูกพันทางใจแล้ว ซึ่งจริง ๆ มันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นเลยก็ได้ ส่วนการพูดมากไปจนลืมฟังลืมสังเกตอีกฝ่ายเนี่ย ก็ทำให้เราพลาดข้อมูลสำคัญสำคัญไป หรือไม่เห็นสัญญาณว่าจริง ๆ แล้วเขาเป็นคนยังไงเข้ากับเราได้ไหม
ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็โยงไปเรื่องปัญหาการสื่อสารที่ลึกกว่านั้นอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือถ้าเราสื่อสารกันไม่ดีตั้งแต่ต้น มันก็อาจจะมีปัญหาตามมาได้ อย่างที่แหล่งข้อมูลเขาชี้ไว้ก็มีเรื่องการเลี่ยงคุยเรื่องยาก
อ๋อครับ กลัวทะเลาะ
ๆ ใช่ค่ะ กลัวบรรยากาศเสีย กลัวขัดแย้ง แล้วก็การปล่อยให้ความไม่พอใจมันสะสมค่ะ ไม่พูด ไม่เคลียร์จนมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ กับอีกอย่างคือการวิจารณ์กันมากเกินไป จ้องจับผิดกันตลอด
โห ฟังดูบั่นทอนความสัมพันธ์มาก ๆ เลยนะครับ
บั่นทอนมากค่ะ มันทำลายความไว้วางใจความใกล้ชิดไปเรื่อยๆ
แล้วในยุคนี้อีกกับดักหนึ่งที่ต้องระวังเลยคือการเปรียบเทียบ เปรียบเทียบความสัมพันธ์เรากับที่เห็นในโซเชียลมีเดีย
โอ้ย อันนี้ตัวดีเลยค่ะ
ครับ เพราะที่เราเห็นมันไม่ใช่ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ มันคือภาพตัดต่อคือไฮไลท์ที่เขาเลือกมาให้เราเห็นแค่นั้นเอง
ครับผม พอเราพยายามหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดพวกนี้ได้แล้ว สิ่งที่น่าจะตามมาคืออะไรครับ
ก็คือการเปิดทางให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่มันอยู่บนพื้นฐานของความไว้วางใจและความเคารพซึ่งกันและกันนะคะ อันนี้คือรากฐานที่สำคัญมากๆเลย แต่ว่าการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีมันไม่ใช่แค่การหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างเดียวนะคะ
อ๋อครับ ยังไงต่อครับ
แต่มันคือการที่เราต้องสร้างสิ่งดีๆ ร่วมกันอย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะ
สร้างสิ่งดีๆ เช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่นการไม่ลืมที่จะแสดงความขอบคุณ หรือแสดงความรักต่อกัน เรื่องเล็กๆ น้อยๆ แต่สม่ำเสมอเนี่ยสำคัญมาก แล้วก็การเป็นแรงสนับสนุนให้กันและกัน ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องส่วนตัว สิ่งเหล่านี้มันคือการลงทุนในความสัมพันธ์อย่างแท้จริงค่ะ
ครับ สรุปก็คือ การที่เราตระหนักรู้ถึงข้อผิดพลาดพวกนี้ ตั้งแต่เรื่องคุณค่าตัวเอง การตั้งความคาดหวังให้มันจริงหน่อย การสื่อสารดีๆ ไปจนถึงการเคารพขอบเขตของกันและกันเนี่ย มันเหมือนเป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับ ที่จะช่วยให้เรานำทางความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีขึ้นได้
ใช่เลยค่ะ แล้วก็อยากจะฝากไว้นิดนึงนะคะว่า การสร้างความสัมพันธ์ที่มันแข็งแรง มีความสุขเนี่ย มันไม่ใช่การตามหาคนที่สมบูรณ์แบบ หรือความสัมพันธ์ที่ perfect นะคะ แต่มันคือความพยายามร่วมกันของคนสองคนค่ะ เป็น team effort จริง ๆ ที่ต่างฝ่ายต้องมีสติ ต้องรู้ตัว แล้วก็เลือกที่จะสร้างความเข้าใจ ความเคารพ ความรักให้กันไปเรื่อยๆ การที่เราหลีกเลี่ยงพฤติกรรมแย่ๆ มันก็เหมือนเราถอนวัชพืชออกไปนะคะ เพื่อเปิดที่ว่างให้ความผูกพันดีๆ มันได้เติบโตขึ้นมา
เป็นมุมมองที่ชัดเจนและก็เห็นภาพมากครับ ก็หวังว่าแนวคิดเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ให้ลองนำไปทบทวน หรือสังเกตความสัมพันธ์รอบๆตัวกันดูนะครับสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ